สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ทรงนี้ ก็เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหม ถูกเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระที่อยู่ในเจดีย์ เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีพระที่ถูกเก็บไว้ บริเวณพื้นเจดีย์ หรือบริเวณส่วนที่ต่ำก็มีความเสียหายเนื่องจากโดนน้ำท่วม แต่พระที่ยังคงสมบูรณ์ ก็ยังมีเป็นจำนวนมาก มีหลักฐานยืนยันว่าพลเอกประภาสจารุเสถียรก็ได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง ก็มีจำนวนน่าจะเกินหมื่นองค์ ส่วนพระชุดที่ผมนำมาให้ชมนั้นเป็นพระสมเด็จที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แล้วก็ถูกนำไปเก็บไว้ในวัดแห่งหนึ่งที่ จังหวัดอยุธยา ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะมากกว่าพระสมเด็จ ที่ออกจากเจดีย์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แล้วก็ไปอยู่ในมือคน เช่นพระสมเด็จที่เจ้าคุณพาสขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมก็มีจุดให้ต้องดูใน ลักษณะของพุทธพิมพ์ก็คือ มีการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็มีเส้นแซมใต้ตักแล้วก็เส้นแซมใต้ฐานที่สอง ถ้าองค์ไหนไม่มีเส้นแซมใต้ตักกับเส้นแซมใต้ฐานที่สอง ก็จะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พระเกศ จะมีปมคล้ายๆดอกบัว แต่องค์นี้เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์วัดพรหม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ก็ทำให้มองเห็นไม่ชัด ใบหูจะมีสองข้างแต่องค์นี้เห็นข้างเดียวชัดๆอันนี้เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จองค์นี้ก็ชัดเจน ผิวพรรณทุกจุด มีความสูงความต่ำ มีรอยปริรอยแยก เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีความสูงความต่ำมีหลุมมีบ่อนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็เช่นเดียวกัน ส่วนเส้นซุ้ม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจน บางส่วนก็มีเว้ามีแหว่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา คนที่เล่นหาพระสมเด็จบางขุนพรหมจะชอบพระที่มีลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเป็นพระที่ ธรรมชาติสร้างไม่ใช่มนุษย์ทำ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีเว้ามีโค้ง ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ตอนแกะแม่พิมพ์แล้วก็ตัดขอบพระ ธรรมชาติของการตัดจะเป็นเส้นตรง แต่ เมื่อพระองค์นี้ไปอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง เส้นสายก็ทำให้เกิดมีเว้ามีโค้ง มนุษย์ไม่สามารถจะทำลักษณะแบบนี้ได้ ธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องตัดขอบพระเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าท่านเจอลักษณะของหลังพระบางขุนพรหม ที่มีลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติสร้าง ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากความเก่า ส่วนตาวัดก็ถูกปั๊ม ด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงินนะครับ ลักษณะของการปั๊มคนปั๊มน่าจะมีความปราณีตพอสมควร เส้นสายเล็กละเอียด แสดงว่าพระองค์นี้มีความแห้งในขณะปั๊มตาประทับ ด้านข้างก็เป็นจุดที่จะต้องมาดู ลักษณะเด่นของพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกฝาก ไว้ในกรุบางขุนพรหม ก็คือตามขอบจะมีรอยปริรอยแยก ซึ่งเกิดจากการตัดขอบด้วยมือนะครับ ในรอยปริรอยแยกก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด แต่เซียนเขาจะเล่นพระที่มีขอบค่อนข้างจะเรียบ ซึ่งเป็นลักษณะของของพระที่ สร้างใน วัดบางขุนพรหมในขณะนั้น จะแตกต่างกัน บางทีเขาบอกว่าพระเราไม่แท้ เราก็ต้องนำคำพูดของเขา มาพิเคราะห์ว่าไม่แท้เพราะอะไร ถ้าเจอเซียนที่มีความรู้เขาจะบอก เขาจะวิจารณ์ว่าไม่แท้เพราะขอบไม่เรียบมีรอยปริรอยแยก เขาอาจจะบอกแบบนั้นนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เส้นสายต่างๆก็ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อย่างด้านนี้ เราเห็นเส้นสังกติ เส้นอังสะอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นแซมใต้ตัก เส้นแซมใต้ฐานบัวก็เห็นชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ เป็นพระสมเด็จที่มีธรรมชาติที่โอเค ภาพนี้เป็นภาพตรงขอบด้านบน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็มีให้เห็น พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ไม่ว่าด้านบน ขอบด้านล่าง ขอบด้านข้าง ด้านในองค์พระ ตรงพื้นคูหา แล้วก็ด้านหลัง เราต้องพิจารณาให้ละเอียด ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ในส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ใบหูข้างซ้าย มองเห็นชัด ส่วนด้านขวาเห็นลางๆนะครับ ภาพนี้พยายามจะถ่ายให้เห็นถึงพระเกศแต่ ก็มองไม่ชัดนะครับ ด้านบนนี้เป็นเส้นซุ้ม พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัว เส้นแขนก็เป็นธรรมชาติ เนื้อในจริงๆขององค์พระจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นลักษณะเฉพาะของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งน่าจะเกิดจากการที่เจดีย์เคยถูกน้ำท่วม เมื่อแห้งลงมาก็ทำให้เกิดฝุ่นละอองในเจดีย์ มาเกาะจับบนองค์พระนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์แขน และก็ตรงหน้าท้องนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ เป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำ ตรงหน้าท้องก็ มีความสูงความต่ำเช่นเดียวกัน ขี้กุก็เป็นประเภทขี้ฝุ่นขี้ผง ขี้ดินขี้ทราย สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพของหน้าตัก เป็นการนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร จะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ เนื้อบริเวณหน้าตักก็ มีความสูงความต่ำ เนื้อก็จะเซตตัวเป็นลักษณะแบบนี้ได้ ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง อันดับแรกคือเวลา ก็ต้องนานมาก หลายสิบปี สอง เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ถ้าท่านเจอลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บมาครอบครองนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก เนื้อหาก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกัน ที่กุจับบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์นะครับ การที่เราดูวัดสมเด็จบางขุนพรหมบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นการฝึกที่จะดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูในเรื่องของความเก่า เราจะไม่เน้นในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆนะครับ เป็นเพราะว่าพระสมเด็จจะไม่เหมือนกันสักองค์ สีเขียวตรงนี้อาจจะเป็นมวลสารก็ได้นะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งขวา เนื้อแต่ละจุดแต่ละที่ที่เราดู เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เส้นซุ้มก็มีความสูงความต่ำ เนื้อเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีขี้กุลงมาเกาะจับติดในส่วนที่ต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นบริเวณหัวไหล่ แล้วก็หน้าอก ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะครับ ไม่ว่าด้านนอกหรือด้านในเส้นซุ้ม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อหาก็เป็นธรรมชาติ มีขอด มีกิ่ว มีเว้า มีแหว่ง เส้นสายมีความพลิ้ว ด้านนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อหามีความสูงความต่ำ ส่วนด้านในก็เช่นเดียวกัน ผิวลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าผิวหางกระเบน ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อน ก้อนใดที่งอกก่อนก็จะสูงกว่าก้อนที่งอกทีหลัง จึงทำให้เป็นผิวที่มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มหรือตรงพื้นผิว เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นบริเวณตรงมุมด้านล่าง เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการเซตตัว ในส่วนที่ต่ำจะมีขี้กุลอยเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เจอลักษณะขอบแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะ เราเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อนมีความสูงความต่ำอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เนื้อมีการเซ็ตตัว ผิวตรงนี้เป็นลักษณะของผิวโลกพระจันทร์ เนื้อมีความแกร่งเหมือนหินนะครับ มีสีของน้ำหมึกของพระองค์อื่นมาเปื้อนติดด้วย บ่งบอกว่าพระสมเด็จกรุใหม่พระพุทธพรหมนี้ มีจำนวนมาก ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงสีสันของตาวัดซึ่งเป็นสีน้ำเงิน บางส่วนก็เจือจางลงเนื่องจากเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาทับ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นลักษณะของตาวัด เนื้อมีการงอกของปูนทำให้เกิดผิวที่มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม น้ำหมึกส่วนนี้เป็นสีม่วง ส่วนนี้ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็ตรงพื้นผิว ผิวตรงนี้มีลักษณะเหมือนหินนะครับ มีความสูงความต่ำ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องขยายสูงไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด เนื้อบริเวณหน้าอกมีความสูงความต่ำ เส้นแขนก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เป็นพระสมเด็จกรุใหม่พระพรหมพิมพ์เกศบัวตูม การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร มีเส้นแซมใต้ตักหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นแซมใต้ฐานบัวอีกหนึ่งเส้น ถ้าไม่มีเส้นแซมก็จะกลายเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จ เราต้องเน้นในเรื่องของความเก่า และก็เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เน้นธรรมชาติขององค์พระนะครับ พระสมเด็จจะแตกต่างกันไป อยู่ที่สภาพแวดล้อมในการเก็บ สภาพแวดล้อมในการเก็บทำให้สีสันขององค์พระก็แตกต่างกัน ประเดี๋ยวไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง สิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ ถ้าองค์ไหนขอบเรียบตึง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่มีความสูงความต่ำ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อดูขอบเสร็จก็ต้องดูตรงพื้นผิว พระสมเด็จบางขุนพรหมจะต้องมีพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ หรือมีรอยปริรอยแยก หรือมีรูพุนรูเข็ม รูเล็กๆแบบนี้นะฮะ ก็เป็นจุดที่เราจะต้องดู อันนี้เป็นลักษณะของผิวโลกจันทร์ ส่วนน้ำหมึกของตาวัด เป็นแค่องค์ประกอบ เป็นตัวยืนยันว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ลักษณะของตาวัดหรือน้ำหมึก ไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะแท้หรือจะเก๊ สิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษก็คือ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูความเก่า สีของน้ำหมึกตั้งแต่เริ่มปั๊ม มาจนถึงปัจจุบัน สีอาจจะแตกต่างกัน อย่างองค์นี้เป็นสีน้ำเงิน บางจุดก็กลายเป็นสีม่วง เม็ดนี้น่าจะเป็นมวลสารนะ แล้วลองซูมมาดู มีสีคล้ายๆกับทองคำ ถ้าเป็นทองคำจริงก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมา บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย หรือเป็นการพิสูจน์แคนไซต์ พระสมเด็จเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ดังคำโบราณที่เขาเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ดังนั้นเราจึงทำการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอยด้วยการเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไปนะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย และมีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เรามาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูเนื้อของพระสมเด็จที่ผ่านการพิสูจน์ว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ ตรงที่เราดูนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง บริเวณพื้นผิวก็เช่นเดียวกัน มีทั้งปูนงอกขึ้นเป็นเม็ดเป็นก้อน แล้วก็งอกเป็นเส้นนะครับ เราเห็นกิ่งไม้ใบหญ้าลงไปเกาะจับติด สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะของขี้กรุ ตรงนี้เป็นลักษณะของใบหน้านะครับ เป็นพระสมเด็จที่ มีความงดงามคลาสสิก เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ตรงนี้เป็นเนื้อบริเวณหน้าอก เนื้อมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นเส้นแขนนะครับ ไม่ว่าเราดูตรงจุดไหนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ พระสมเด็จบางขุนพรหม เหมือนกันแต่ถูกเก็บ หลังจากออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แตกต่างกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เราดูพระองค์นี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ค่อนข้างจะสูง แต่ไปเจอพระสมเด็จที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหม ที่อยู่ในมือคน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่น้อยกว่า เราจะตีพระของเขาว่าเป็นพระเก๊ก็ไม่ได้นะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จต้องเปิดใจให้กว้าง ยอมรับในสิ่งต่างๆ ด้วยการ วิเคราะห์พิจารณา นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม พิมพ์เกศบัวตูม เป็นพระสมเด็จที่ถูกสร้างไว้แล้ว เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และเพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลูกเสกสองครั้ง ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ก็ขอให้มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ